หนึ่งเทคนิคสื่อสารกับจิตใต้สำนึก เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราด้วยคำพูดบวกๆด้วยสิ่งที่เราปรารถนาด้วยสิ่งที่เราต้องการอยากจะให้มันเกิดขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะว่าจิตใต้สำนึกของเราไม่รู้จักคำว่าไม่ อย่า ห้าม อ่ะทุกคนคิดภาพตามนะคะ ถ้าตอนนี้อุ๋ยบอกว่าทุกคนคะทุกคนทุกคนอย่านึกถึงรูปช้างสีชมพูค่ะ เป็นไงคะรูปช้างสีชมพูลอยมาเลย ถูกไหมคะอีกตัวอย่างนะทุกคนทุกคนห้าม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 นึกถึงหน้าณเดชน์ เป็นยังไงคะ หน้าณเดชน์ลอยมาเลย เห็นหรือยังเพราะฉะนั้นนะคะจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้จักคำว่าไม่อย่าห้ามต่อจากนี้ถ้าเราอยากสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเรื่องใดเราจะต้องพูดเป็นคำบวกบวกเป็นคำที่เราต้องการเลยเท่านั้นเช่นถ้าเราอยากจะมีผิวหน้าที่สวยใส เราต้องพูดไปเลยว่าฉันคือคนหน้าใส ฉันมีผิวสวยใส ห้ามพูดเด็ดขาดนะคะว่าฉันหน้าไม่เป็นสิว ฉันไม่มีสิว เห็นไหมทุกคนพอพูดคำว่าสิวเราจะนึกถึงสิวทันทีเลยอีกตัวอย่างนะคะถ้าเราอยากเป็นคนที่หุ่นดีเราต้องพูดไปเลยว่าฉันคือคนรูปร่างดีฉันหุ่นดีฉันมีหุ่น fit firm ห้ามพูดเด็ดขาดว่าฉันไม่อ้วน เสริมให้อีกเรื่องนะทุกคน เวลาเขาอวยพรกันอะเคยสังเกตปะเขาชอบอวยพรกันว่าอย่าเจ็บอย่าจนไม่เจ็บไม่จนไม่เอาค่ะถ้าเราจะอวยพรเพื่อนนะพูดไปเลยว่าขอให้เธอมั่งคั่งร่ำรวยขอให้เธอร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีขอให้เธอสุขภาพแข็งแรง แบบนี้ไปเลยทุกคนวันนี้รู้เคล็ดลับแบบนี้แล้วนะต่อไปนี้นำไปใช้สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเราให้ถูกต้องนะคะยิ่งเราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราชัดเจนถูกต้องและแม่นยำมากเท่าไหร่จิตใต้สำนึกของเราก็จะยิ่งนำพาเรานะคะไปตามผลลัพธ์ที่เราปรารถนาได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นมากเท่านั้นค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ